เฮ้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 ฮัลโหล โอ้ว้าว เอ้ไดโนเสารัส นี่ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยทุกคนวันนี้ก็มีของเล่นใหม่มารีวิว ให้ทุกคนดูนะครับ นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าไดโนเสารัส Music นะครับ dance เป็นไดโนเสาร์ dance นะครับ โอ้นี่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  มือเขาโยกโยกขาก็เต้นนะครับ มีไฟด้วยล่ะ แกะกล่องมาดูข้างในดีกว่านะครับ อ่ะ แทนแทน ฟิว ว้าว my god สวยงามทีเดียวเลย เฮ้ ช่องใส่ถ่านเขาอยู่ตรงท้องนะทุกคน โอ้โห สีฟ้านะครับ สวิตช์เปิดปุ่มกดปุ่มอยู่ตรงนี้ โอ้ โชว์เลย
โอเค นี่นะคะ มาเล่นชิ้นใหม่ของ
นี่มากับเพื่อนวัว มากับพี่วัว
ไดโนเสาร์ตัว
แล้วก็พี่เป็ด สามตัวเลย
สุดยอดไปเลย
มากันที่สามตัวพร้อมแล้ว ลุย
นี่นะคะ
แล้วก็มี
นี่นะคะ
ไอรอน บ๊อบบี้ อ้าวล้มซะแล้ว บ๊อบบี้ไม่ขยับเลยทุกคน นี่มีเจ้าหญิงด้วย อ้าวมีเจ้าหญิงด้วย นี่ว้าวสวยงามเลย โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่วันหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับบ๊ายบาย